ดิฉันอะไรคะ
ดิฉัน น้องนวล โตเกียวมิวสิก
น้องนวลโตเกียวมิวสิก
เออ
ค่ายใหม่ได้ดิ แบรนด์มิวสิก
ให้พ่อหลานเราไปยาย
เด้อ
ลูกมา
มื้ออื่นนี่แหล้ว แต่ประมาณนี้คือเก่า
ลูกมาดี
เออ
ไปลูกไปถ่ายรูปกับหลาน
เฝ้าเฮือนอยู่นี่ล่ะ
เออ
เป็นสาวโซเชียลสิมื้อนี้
เรายังไม่มาเลยได้เลย แม่บอกว่าบิ๊กบ่ให้มึงอะ
ผู้ติดตามสิเป็นหมื่นเลยเด้อ
อะไรนะ
คนติดตาม
เอาอวยพรหน่อยยาย อวยพรหน่อยลูก
อวยพรให้หลานเร็ว
เดินทางปลอดภัย
มาลายเต็ม
เอาไว้เดินทางปลอดภัยเนี่ย
ปลอดภัยนะ
กินอย่างในปากที่ติดเต็มปากเนี่ย รายงานตัวเลยซิให้ FC ฟังน้องอะไรนะ
อ๋อ น้องนวล
ค่ายอะไร
โตเกียวมิวสิก
โนสิก ดิฉันอะไรคะ
ดิฉัน น้องนวล โตเกียวมิวสิก
น้องนวลโตเกียวมิวสิก
เออ
ค่ายใหม่ได้ดิแบรนด์มิวสิก
ให้พ่อหลานเราไปยาย
เด้อ
ให้พ่อ ให้พ่ออีกรอบนึง
อายุ 13 ปีแล้วค่ะ
โอ้ย 13 ปียังบ่ ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
17 ไหม
โอ้
เท่าไหร่ 71 เหรอ
จ้ะ
เอาจะจัดงานวันเกิดใหญ่เนี่ย
ยายมีสติป่ะนี่
นี่อยากสมัคร
อยากจะเอาไม่มาสมัครเถอะ
ไปเดินทางปลอดภัย
โอเคจ้า
หมานหมานหมาน
หมานหมานพรุ่งนี้เราก็จะกลับมาแล้วไปแบบนี้
คนรัก
อันนี้คือเป็นแผนกเฝ้าใช่ไหม
เฝ้าเฝ้าเพื่อน
แผนกเฝ้าและแผนกถู
เฝ้าหยังก็
อย่าให้มีฝุ่นนะยาย
ตูดอ่ะ
อย่าให้มีฝุ่นนะ โอเคครับเราเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมา ปีนี้ทำไมนครราชสีมารักโตเกียวจังอะ มีแต่คิวโคราช
เอาคนโคราชบ้านเองเนาะ
โอเค
มันสิได้เมีย
บ่เอา
พอแล้วค่ะ
ที่เราเปลี่ยนให้
ครับ เจอกันนะครับ คืนนี้
ไปเดินทางปลอดภัย
ชาวโตเกียวมิวสิกเจอกันนะครับผมที่อำเภอคง ที่ว่าการอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาจ้า
แม่